เอ้ยที่มัน Squidgame เหรอโอ้โหใช่เลยมีตุ๊กตาตรงกลาง map แบบนี้ใช่เลยชัดเจนเลยนะแล้วว่าแต่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงก่อนอ๋อเออใช่เราโดนจับมาแต่ว่าดีแล้ว จบเกมอ่ะถ้าเราเป็นชนะเราจะได้เงินเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านล้านล้านเลยไม่ใช่หรอ ดีละจะได้เอาไปซื้อทุกอย่างที่ฉันอยากได้ซื้อคอมล้านเครื่องเขาดู เอ้ยกาดมายังกาดมายังเร็วๆดิ ท้าทายแล้วว่า แต่ว่ากาดออกไปดิเดี๋ยวเตะล่วงเลยเอาถึงเรียกพอเจอนึกว่ากาดจะมาเอา เฮ้ยเปิดประตู เฮ้ย กาดคนหล่อมี cutscene ด้วยแฮะไม่ต้องพูดมากผมไม่ต้องการให้คุณพูด แกไม่มีสิทธิ์พูด
A few moments later.
เกมอะไรวะเกมแรกอย่าบอกนะว่าเกมนั้นน่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่เกมนั้นหรือเปล่า โอ้โห ตุ๊กตาคนสวยใช่เลยเกมนี้เลย มีเวลาให้2 นาทีครึ่ง จะผ่านไม่ผ่าน มาดูกัน <laughs> โอ้โหไปเรียบเลย อย่าผลักนะ
A few moments later.
ผ่านเลยโอ้ยผ่านเลยโอ้ย เฮ้ย โอ้โหตุ๊กตาเฮ้ยเกมนี้ทำโมเดลสวยนะเฮ้ยโมเดลสวยจริง เฮ้ยยกนิ้วมาเลยตะกี้ถือว่าผมไม่เห็นแล้วกันนะ โอ้โหเงินไหลมาเทมา อยากได้เหลือเกินเฮ้ยมีเงินเอาเฮ้ยจะเก็บเงินตะกี้โอ้ไม่ได้เลย
A few moments later.
เป็นการยังไงเอ่ย ฮะ เป็นการได้ไหม อ้าว
5 minutes later.
เกมที่2เกมอะไรวะ ก็ง่ายนิดเดียวนี่ว่าแกะน้ำตาลหรือเปล่านะ แกะน้ำตาลจริงด้วยอันนี้นะครับ โอ้โห ตายแล้วรูปดาวลูก ฉันขอแกะ โอเค ผ่านแล้วโคตรเก่ง อร่อยเลย มาแล้ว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  ได้นี่มากินอร่อยเลย แล้วก็ขอโทษท่านผู้ชมนะครับผม เพราะหลังจากนี้คลิปมันจะไม่ค่อยมีการตัดต่อนะ เพราะผมขี้เกียจตัดต่อแล้วก็บวกกับการที่คลิปมันสั้นมากๆนะครับผม ก็ขอไปท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ขอให้รับชมแบบ คลิป เรียวๆไม่ต้องมีการเอฟเฟกต์ไม่ต้องมีเพลงนะไปแล้ว อะไรอะ อะไร แทงหมดแทงหมดเอาดิ แทงหมดเอาดิ เอาดิเอาดิ ไม่แทงกันเองเหรอเฮ้ยขอไม่ยุ่งขอไม่ยุ่ง แทงคุณไม่ได้เหรอคุณ มาดิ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 ผมไฟอ่ะมาดิ เอาร่วงแล้วหนึ่งอย่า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  อย่า019เหรอใครคือ019โอเค เกมอะไรนี่
5 minutes later.
มา แล้วผมเล่นไม่เป็นน่ะ ดูเพื่อนเล่นดีกว่า โอ้โหเหลือกันมาแค่นี้สภาพไปหมดแล้วฝันที่ฉันฝันไว้เกตัวพันหน้า โอ้โหไม่เลยก็สวย125ไปแล้วแกตัวพันหน้าแล้วกันตอนนี้เล่นได้แค่2ด่านก็ตาย